ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวรถไถคูโบต้าให้ชมกันนะคะ กับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที ค่ะ ดี ที ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพรวนค่ะ ตัว ดี ที เขาจะเป็นแบบเสาหลังคาแบบกลมค่ะ มากับอุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็ผานหลังเป็น ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี ค่ะ เก็บเช็คสภาพไว้พร้อมใช้ทั้งคันนะคะ แต่ว่ารถไม่ได้ผ่านการทำเครื่องค่ะ เป็นรถเครื่องเดิมๆ รถไล่มาแท้ๆค่ะ เพียงแค่ว่ามาเก็บสีสันเพื่อความสวยงาม ตัวโซ่ข้างเราใส่ให้ใหม่นะคะ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ตัวปรับอีกทั้งสองฝั่งค่ะ มีตัวลากสาลี่มาให้ มีชุดไฟท้ายใหม่ ไฟส่องผานหลังคาใหม่ เบาะใหม่ที่เราเปลี่ยนใส่เข้าไปให้ค่ะ แล้วก็เก็บงานสีต่างๆ สลักคู่หน้าค่ะ ยางหน้าอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหลังก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ คันนี้สวยๆเครื่องเดิมๆค่ะ แล้วก็มีทำของเหลวให้ค่ะ แล้วก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีอีก สามร้อย กม.ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้แป๊บนึงค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เครื่องแน่นๆ เครื่องนิ่มๆนะคะ ชุดไฟชุดแตรค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านไหนอยากจะจบหน้าร้านก็มาแวะมาชมมาทดลองขับได้เลยนะคะ แปดโมงเช้าไปจนถึงเกือบจะหกโมงเย็น หรือท่านไหนอยากจะจบออนไลน์กับทางเราก็ได้ค่ะ วิดีโอคอลมาชมรถตัวจริงได้นะคะ มาชมรถกับแม่ค้าได้ค่ะนานๆทีจะได้รถสวยๆเข้ามานะคะ สวยๆโครงที่มันเป็นรถแบบว่าไม่ได้ผ่านการทำเครื่องค่ะ แค่เรามาเก็บสีสันให้มันสวยงามค่ะ เก็บบอดี้ต่างๆนะคะ ราคาก็เบาๆค่ะ คันนี้เพิ่งรีวิวครั้งแรกนะคะ รีวิวครั้งแรกเพราะว่าเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อเช้านี้เองค่ะ เพิ่งเอามารีวิวแล้วก็เพิ่งลงขายวันนี้วันแรกนะคะ ส่วนที่เห็นคันอื่นๆ ส่วนที่เห็นคันอื่นๆของวันที่อื่นๆคือขายไปหมดแล้วนะ อันนี้ของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สี่เจ็ด เรามีคันเดียวค่ะ ส่วนหน้าร้านที่เหลือจะเป็นอ่า สามหก ดี ที สองคัน สี่ศูนย์ เอส พี อ่า สามคัน ห้าศูนย์ ดี ที สามคัน ห้าศูนย์ เอส พี สองคัน มีจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี มีฟอร์ด หกพันหก มี เอ็ม เจ็ดสิบ ที่กำลังประกอบอยู่ รถไถก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ที่พร้อมจำหน่ายหน้าร้านนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆค่ะค่ะ แกน พี ดี โอ นี้ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ จากเจ้าของเดิม พวกสีภายในทางร้านก็ไม่ได้ทำนะคะ พวกนี้เป็นสีเดิมนะ ชุดหม้อกรองต่างๆค่ะ พวกท่อ พวกอ่าตัวตะแกรง พวกหม้อน้ำเนี่ยค่ะ สีเดิมนะ จุดมาร์กยังอยู่เหมือนเดิมค่ะเครื่องดีไม่มีอายนะคะ เครื่องยนต์สี่สูบค่ะ สวยๆค่ะ ท่านคันคันนี้
อ๋ออันนี้เช็คแล้วแน่นๆ
พวกชุดล้อเช็คแล้วนะคะ แน่นๆค่ะ พวกลูกหมากลูกปืนต่างๆค่ะ ชุดโฟวินต่างๆค่ะ ยางหน้าก็สวย ยางหลังก็ใช้ได้อีกนานค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท โทรมาหาแม่ค้าเลยนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ